ดีครับผมวันนี้ก็มีมินิดีเซลนะครับผมคันนี้ก็วิ่งมาค่อนข้างเยอะแล้วล่ะก็คือไปล้างแคทมาแล้วหลายรอบล้างแคทล้าง DPF ก็หลายรอบแล้วล่ะ 2-3 เดือนนี่ล้างมา 2-3 ครั้งแล้วก็ไม่หายนะครับผม ก็มาจากสุราษฎร์เลยคันนี้ ก็เลยมาขึ้นคอหน้าใหม่แต่คอหน้าที่นี่มีของอยู่แล้วแล้วก็ใส่แคทกับท่อใบพัด คันนี้ไม่ได้ยกเครื่องลงมานะครับผมก็คือรื้อทำบนรถเลยค่อนข้างยากนิดนึงรื้อการรื้อทำในรถเนี่ยต้องตัดเป็นชิ้นเลยนะครับผม เนี่ยแคทแตกหมดแล้วเนี่ย ครับ เนี่ยต้องตัดเป็นชิ้นๆเลยถ้าทำในรถเนี่ยแตกพังหมดแล้วครับผมก็มาใส่คอใหม่ ใส่คอแทน DPF กับแคทลงไป แล้วก็ใส่แคทใหม่หนึ่งลูกนะครับผมแล้วใส่ท่อใบพัด อันนี้ก็อัตราเร่งดีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ควันจะไม่ไหลแล้ว ควันไม่ไหลอัตราเร่งดีแน่นอนเสียงก็เงียบเหมือนเดิมนะครับผม ต้องมีฝรั่งมาปิดไฟ remap อีกหนึ่งครั้งด้วยคันนี้ชุดท่ออยู่ที่ 20,000 บาท ส่วนฝรั่งก็อยู่ที่ 25,000 คันนี้ทั้งหมดอยู่ที่ 45,000 นะครับผม ก็คันนี้ก็โอเคเรียบร้อย